อันตรายจากสารเคมี สารพิษก็คือสารเคมีที่มีสภาพเป็นของแข็ง ของเหลว หรือก๊าซที่เข้าสู่ร่างกายในระหว่างปฏิบัติงาน โดยการสัมผัสทางผิวหนังและการหายใจ ระวังอย่าสัมผัสเข้าล่ะ อันตรายของสารเคมีสามารถจำแนกออกเป็น 3 ชนิดใหญ่ๆ 1. ชนิดกัดกร่อน หากสัมผัสโดนเข้า อาจทำให้เนื้อเยื่อของร่างกายมีอาการไหม้พุพอง 2. ชนิดทำให้ระคายเคือง ทำให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อน และอักเสบ 3. ชนิดที่มีผลกระทบต่อระบบประสาท ทำให้หมดสติ หรือเกิดอาการเพ้อคลั่ง แล้วถ้าเกิดเราโดนสารเคมีเข้าล่ะ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับผู้ที่ได้รับสารเคมี 1. หากสารเคมีโดนที่ผิวหนัง ให้ใช้น้ำสะอาดล้างผิวหนัง บริเวณที่โดนสารเคมี และล้างให้ได้มากที่สุด 2. หากโดนสารเคมีเข้าที่ตา ให้ล้างตาด้วยน้ำสะอาดทันที โดยเปิดเปลือกตาขึ้น ให้น้ำไหลผ่านตาอย่างน้อย 15 นาที จากนั้นเอาขี้ผึ้งป้ายตาแล้วรีบนำส่งถึงมือแพทย์โดยเร็ว 3. หากสูดดมสารเคมีเข้าไป ให้ย้ายผู้ที่ได้รับสารเคมีไปที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ แล้วให้ประเมินการหายใจและการเต้นของหัวใจ ถ้าการเต้นของหัวใจผิดปกติ ให้รีบทำ CPR แล้วเราจะทำอย่างไรล่ะ เมื่อต้องทำงานกับสารเคมีที่เป็นอันตราย การสวมอุปกรณ์ป้องกันสารเคมี สามารถช่วยป้องกันสารเคมีเข้าสู่ร่างกายเราได้ มีอุปกรณ์อะไรบ้าง มาดูกันเลย 1. หมวกนิรภัย สามารถใช้ป้องกันศีรษะจากการกระแทก 2. แว่นขอบตาและหน้ากาก ใส่ไว้เพื่อป้องกันการสูดดมและไอจากสารเคมี 3. ถุงมือ ใช้ป้องกันการสัมผัสกับสารเคมีหรือสิ่งปนเปื้อน 4. ชุดกันสารเคมี ใช้ป้องกันการกระเด็นของสารเคมี และละอองน้ำที่สกปรก 5. รองเท้าบูท ใช้เพื่อป้องกันการกัดกร่อนของสารเคมีที่ซึมผ่านทางน้ำที่อยู่บนพื้น